AutoJourney หรือหนึ่งในเครื่องมือ gen ภาพแบบ automatic ที่ผมมองว่าดีที่สุดสำหรับสายฟรีนะตอนนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย มีใครมองทันบ้างครับ เมื่อสักครู่นี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับคือการใช้คำสั่ง Auto Generate ครับ โดยที่เราเนี่ยเพียงแค่มีการเตรียม prompt เอาไว้ อาจจะ สิบ อาจจะร้อย อาจจะ หนึ่งพัน prompt เอาไปสั่ง gen ครั้งเดียว แล้วหน้าที่ของเรานะครับก็คือแค่การนั่งรออยู่เฉยๆ เพื่อให้ระบบเนี่ยเขา gen ตัวภาพออกมาสำหรับการเอาไปให้เราต่อยอดกับธุรกิจของเรากับไอเดียของเรา หรือแม้กระทั่งส่งขายในรูปแบบของ Digital Asset อย่างที่ผมกำลังทำอยู่ณตอนนี้ได้เช่นเดียวกันครับผลงาน AI ทั้งหมดนี้เป็นผลงานที่สร้างขึ้นจาก midjourney ซึ่งไม่ใช่แค่ midjourney ธรรมดาครับ แต่ว่ามันคือสิ่งที่เรียกว่า AutoJourney ครับ หรือการใช้ midjourney ในรูปแบบของ Auto Gen ครับ ซึ่งผมเนี่ยสามารถ gen รูปภาพทั้งหมดทั้งมวลนี้ได้ ในการกดแค่คลิกเดียวครับ และผมก็มองว่าเครื่องมือนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ชาว AI สร้างรายได้กำลังต้องการกันอย่างมากครับ และในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้ AutoJourney แบบคร่าวๆอ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับสำหรับผู้ที่ต้องการจะใช้งานนะครับ ให้เราเนี่ยมา search ใน Google ได้เลยครับ พิมพ์แบบว่า AutoJourney ได้เลยสำหรับ AutoJourney เนี่ยมันจะเป็น extension ที่เราเนี่ยเอาไว้ลงกับตัว Google Chrome เท่านั้นนะครับ เมื่อเราเปิดเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะพาเรามาสู่หน้าต่างนี้ครับใครอยากดูตัว guideline นะครับก็สามารถไปดูคร่าวๆในนี้ได้ หรือจะดูจากคลิปผมเลยก็ได้ครับ อันดับแรกถ้าเกิดเราจะใช้ extension ตัวนี้นะครับ เราก็ต้องเพิ่มลงในตัว Chrome ก่อนครับ ก็กด add ตัว extension ไปได้เลย โอเคมารูปตัว Jigsaw extension ครับ แล้วก็ปักหมุดมันเอาไว้จัดเรียงนะครับตามความสะดวกของท่านได้ ซึ่งถ้าเกิดท่านคลิกแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ อันนี้ไม่ต้องตกใจไป ตัว AutoJourney เนี่ยจำเป็นต้องมีตัว Discord แบบนี้เปิดทิ้งเอาไว้ครับ ซึ่งแนะนำว่าให้เปิดผ่านเว็บไซต์หรือเบราว์เซอร์ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็หวังว่าทุกคนน่าจะมีตัว Discord กันอยู่แล้ว จะข้ามวิธีการสมัครไปนะครับ ก็เปิดได้เลยแล้วก็ล็อกอินอะไรต่างๆ ให้เรียบร้อยครับ เราจะเข้ามาสู่หน้าต่าง Discord ครับสำหรับคนที่เคยใช้ midjourney Bot อยู่แล้วก็น่าจะไม่ยากเย็นเท่าไหร่ครับ และวิธีการใช้ extension ตัวนี้ก็คือให้เราเนี่ยทำการสร้างเซิร์ฟเวอร์เปล่าๆนะครับ เปล่าๆเลยขึ้นมาใหม่อ่าผมจะเลือกเป็น create my own แล้วก็เลือกเป็น for me ครับ หรือ my friend อ่าตั้งชื่อง่ายๆครับ อันนี้ผมจะตั้งเป็น auto gen แล้วกันครับ อะไรก็ได้นะครับ กด create ไปได้เลย สิ่งที่เราต้องทำนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือการดึงบอทเข้าเซิร์ฟเวอร์ของเราครับ ใครที่เคยใช้ midjourney นะครับก็แน่นอนว่าจะมีในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ midjourney อยู่แล้วครับ ให้เราเนี่ยคลิกเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์ได้เลย ไปในสักห้องนึงนะครับ ไปห้อง Newbie ก็ได้ แล้วก็ไปตามหาตัว Midjourney Bot ครับ ให้เราทำการคลิกขวาเปิดโปรไฟล์ของ Midjourney Bot ออกมา เราจะทำการ add ตัวบอทเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์ของเราครับ ก็เลือกตัว add app ได้เลย หลังจากนั้นก็ไป select ตัวเซิร์ฟเวอร์ครับ ของผมเนี่ยตะกี้สร้างมาเป็น Auto Gen นะครับ แล้วก็เลือกคลิกเข้าไปได้เลย Continue ครับ กด Authorize ไปได้เลย อาจจะมีการถามยืนยันความเป็นมนุษย์เล็กน้อยนะครับ แล้วก็กดกลับไปที่ Auto Gen ได้เลยคลิกที่หน้าจอหนึ่งทีครับเขาก็บอกว่าตอนนี้เราเนี่ยได้มีคุณ Midjourney Bot เข้ามาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ได้แล้วทำให้เราสามารถพิมพ์ backslash นะครับ แล้วก็ imagine เพื่อป้อนตัว prompt สำหรับการ gen ได้ครับ อันนี้จะลอง gen ให้ดูหนึ่งอันครับว่าโอเค มันสามารถใช้งานได้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เงื่อนไขของการใช้ AutoJourney นะครับ นั่นก็คือเราเนี่ยจำเป็นต้องเข้า Discord ผ่านเว็บเบราว์เซอร์ของ Google Chrome ก่อนครับ หลังจากที่เราเข้ามาในหน้านี้แล้วเนี่ย เราถึงสามารถคลิกเพื่อเปิดตัว AutoJourney ได้ครับสำหรับผมเนี่ย AutoJourney ตอนนี้เป็นหนึ่งใน Auto Gen ที่ดีที่สุดสำหรับสายฟรีครับ ก็คือไม่ต้องจ่ายเงินนะครับ สักบาทเดียว แล้วก็จะได้ฟีเจอร์ Auto Gen นะครับ รันตามคิวไปเรื่อยๆ หมายเหตุเพิ่มเติมครับ ในส่วนของคำว่าฟรีเนี่ยจะเป็นแค่ในส่วนของ Auto Gen นะครับ ยังไม่รวมในส่วนของ Discord Midjourney ตัวนี้ครับ ที่เราเนี่ยต้องซื้อแพ็กเกจของเขาอ่าไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบไหนก็ตามครับ มีขั้นต่ำ สิบ เหรียญ สามสิบ เหรียญ หกสิบ เหรียญ หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญต่อเดือน ก็เลือกซื้อตามลักษณะการใช้งานของท่านได้เลยครับ ส่วนตัวผมเนี่ยสมัครไว้ที่ หกสิบ เหรียญหรือประมาณ สองพัน บาทต่อเดือนได้ครับ เพราะว่าตัวเนี้ยเขามีคำสั่งที่ชื่อว่า Stealth Image Generation ซึ่งเป็นการป้องกันเพิ่มเติมหนึ่งระดับครับ กันคนมาขโมยตัวผลงานของเราไปขายอีกทีหนึ่ง มันสามารถช่วยป้องกันเราได้ในหลาย ๆ เรื่องครับอ่ะย้อนกลับมาที่ตัว Auto Gen ของเรานะครับ ผมจะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ อย่างคำแรกผมอาจจะพิมพ์คำว่า alphabet นะครับ ตัวอักษรตัว A ครับ กด Shift Enter บรรทัดต่อมา alphabet B ครับ alphabet C ครับ และเมื่อเราต้องการจะ gen นะครับ เราเพียงแค่กด enter ไปหนึ่งที สิ่งที่ AutoJourney จะทำนะครับ เขาจะมองว่าตอนนี้เราได้ทำการป้อนไปกี่ prompt แล้วก็จะทำการเช็คคิวให้สักครู่ครับ ตอนนี้ของผมมีการแจ้งมาว่าเราเนี่ยไม่เคยมีคิวก่อนหน้านั้นอ่าแล้วเขาก็จะเช็คตัวโหมดต่างๆ หรือว่าตัว setting ให้ครับว่าประมาณนี้ถูกต้องหรือเปล่า หลังจากนั้นเขาก็จะเริ่ม gen ครับ ของผมเนี่ย gen ด้วย fast mode นะครับ ก็จะไวหน่อย เขาจะเริ่ม gen จากตัว alphabet A ครับ ถัดไปที่ alphabet B แล้วก็จะจบด้วย alphabet C ครับ หน้าที่ของเรานะครับมีแค่ข้อเดียวเลยคือ เตรียมตัว prompt สำหรับ gen ซึ่งผมมองว่าอันนี้อาจจะกลายเป็นหนึ่งในจุดเปลี่ยนนะครับของคนที่ทำงานในสาย photostock หรือการขายภาพออนไลน์ครับ นั่นก็คือคนทั่วๆไปที่อาจจะไม่ได้มีความรู้ในส่วนของการออกแบบ สามารถเข้ามามีบทบาทในการขายภาพออนไลน์ได้เช่นเดียวกัน และเมื่อเราทำการ gen เสร็จแล้วนะครับเขาก็จะแจ้งมาว่าตอนนี้ สาม หน้าที่ที่คุณให้เรามาเนี่ยได้ทำการ gen สำเร็จลุล่วงแล้วครับ มี fail ศูนย์และใช้เวลาทั้งหมดประมาณ สี่สิบสาม วิครับในการ gen ทั้งหมด สามารถเช็คผลลัพธ์ได้ทาง Discord ครับ ถ้าคุณเป็นสาย AI สร้างรายได้นะครับ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือการคัดเลือกรูปสำหรับการนำไป Upscale อีกทีหนึ่งเพื่อส่งขายครับ และตัว AutoJourney อันเนี้ยก็ยังมีฟีเจอร์อื่นๆอีกครับ อย่างเช่นการ Random ตัว Order ครับ การ Auto Download ซึ่งการ Auto Download เนี่ยเขาจะทำการดาวน์โหลดนะครับตัวไฟล์ทั้งหมดใส่เครื่องให้เราอัตโนมัติเลยครับ รวมถึงตัว Auto Upscale ด้วยครับ เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะปิดตัว Random Order ออกไปก่อนนะครับ ซึ่งผมจะลองทำการเพิ่มตัว Alphabet ของตัวอักษรมาให้ทุกคนดูอีกรอบหนึ่งครับ ในรอบนี้ผมเพิ่มไปอีก สาม prompt นะครับ มันก็จะมีตัว Q เพิ่มขึ้นมาอีก สาม Q แต่ว่ารอบนี้สิ่งที่เปลี่ยนไปคือผมมีการติ๊ก Auto Download กับ Auto Upscale ด้วยครับ แล้วเราก็รอมันประมวลผลสักครู่หนึ่งครับ รอบนี้ที่ต่างไปก็คือตัวชิ้นงานที่มีการ generate เสร็จแล้ว เขาจะทำการ Upscale ให้เราทุกภาพเลยครับ รวมถึงจะมีการดาวน์โหลดเข้าในคอมพิวเตอร์ของเราแบบอัตโนมัติทุกภาพครับ ย้ำว่าทุกภาพ เท่ากับว่าตอนนี้เราจะมีตัวงานนะครับทั้งหมด สาม prompt ด้วยกันที่ผ่านการ upscale นะครับทุกงานเลย ในแต่ละครั้งนะครับเขาจะ gen มาให้เรา สี่ ภาพ คูณกับ สาม prompt นะครับ เท่ากับรอบนี้ผมจะได้งานทั้งหมด สิบสอง ภาพสำหรับการเอาไปทำอย่างอื่น ไม่ว่าจะเป็นการนำไปต่อยอดหรือการส่งขายนะครับ และก็จะถูกดาวน์โหลดมาในเครื่องของเราแบบอัตโนมัติครับ โดยเขาจะตั้งชื่อโฟลเดอร์ไว้ว่า midjourney ครับ เราก็ลองเข้ามาดูได้เลยเพื่อเช็คดูเราก็จะได้งานทั้งหมด สิบสอง ชิ้นครับสำหรับการเอาไปใช้ต่อหรือว่าเอาไปส่งขายก็ตาม แต่ว่าใครที่เป็นสายส่งขายนะครับก็อยากจะให้คัดงานสักเล็กน้อยก่อนส่งขาย ผมจะย้ำกับนักเรียนเสมอครับว่าเราจำเป็นต้องคัดตัวงานที่มีคุณภาพที่สุดสำหรับการส่งไปขายนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมไม่ได้คัดนะครับ จะเป็นวิธีการเฉยๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับ โดยที่เราจะได้ขนาดภาพนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันยี่สิบสี่ คูณ หนึ่งพันยี่สิบสี่ ซึ่งถ้าเกิดคุณจะส่งขายเนี่ยเราก็จะไป workflow ต่อไปครับ คือในส่วนของการ up scale ขึ้นมา เพื่อให้เราได้ไฟล์ภาพที่มีความละเอียดมากขึ้นครับ ซึ่งคุณอาจจะเอาไป up scale ผ่านเว็บไซต์สักเจ้าใดสักเจ้าหนึ่ง ซึ่งจะมีทั้งแบบฟรีและก็แบบเสียเงิน หรือว่าถ้าเกิดคุณเนี่ยเป็นคนที่ขายภาพออนไลน์อยู่แล้วก็คงมีโปรแกรมอย่างเช่น Photoshop Photoshop Lightroom อ่ะหรืออย่างผมเนี่ยลงทุนหน่อยครับ ก็อาจจะมีการซื้อตัวโปรแกรมสำหรับการ upscale มา อย่างเช่นตัว Topaz Gigapixel AI จะเป็น AI สำหรับการ upscale ครับ เราเนี่ยก็ทำการเลือกตัวรูปลากใส่เข้าไปเพื่อทำการ upscale ให้กลายเป็นภาพที่มีความละเอียดสูงขึ้นอีกทีครับ before after ก็จะประมาณนี้เราก็จะได้ตัวภาพที่มีความละเอียดมากขึ้นสำหรับการไปส่งขายหรืออะไรก็ว่ากันไป และเราก็ทำการเซฟไปครับ เมื่อทุกอย่าง complete แล้วเราก็จะได้ไฟล์ภาพที่มีการ upscale นะครับ ความละเอียดสูงมากขึ้นอ่ะซูมเข้ามาเยอะๆนะครับ อันนี้ผมอัพมาถึง สี่ เท่าด้วยกัน คุณภาพประมาณนี้ก็ถือว่าเพียงพอที่จะสามารถส่ง ยังเว็บสต็อกหลายๆเว็บที่เขาเปิดรับงาน AI ด้วยครับ และ process ถัดไปก็คือการอัปโหลดงานไปขายครับ เราเนี่ยสามารถอัพเข้าไปได้ง่ายๆแบบนี้เลย และเนื่องจากเป็นยุคสมัยของ AI นะครับ แน่นอนว่าการคิดชื่อภาพ หรือแม้กระทั่งการคิด keyword เนี่ยเราก็จะให้ตัว AI เขาช่วยทำครับ และสำหรับวิธีการหรือเครื่องมือเดี๋ยวผมจะทำคลิปสรุปไว้ให้อีกทีหนึ่งหรืออาจจะเอาไปลงไว้ให้ในคอร์ส AI สร้างรายได้ ที่กำลังจัดทำให้สำหรับนักเรียนในเร็วๆนี้ครับ และทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันสามารถช่วยให้เราลดขั้นตอนในการทำงานได้อย่างมหาศาลเลยครับ นี่จะเป็น workflow คร่าวๆในการใช้งานตัว AutoJourney รวมถึงไอเดียในการส่งงานขายนะครับ ซึ่งขั้นตอนในการทำงานจริงเนี่ยมันจะละเอียดกว่านี้เยอะประมาณหนึ่งเลยครับ ในแง่ของการหาไอเดียการคิดคำรวมถึงการทำ keyword เนี่ยมันก็จะมีในทั้งแบบที่เป็นการคิดแบบง่ายๆ หรือการคิดที่มีความซับซ้อนมากขึ้น และก็จะมีทั้งเครื่องมือที่มันฟรี และเครื่องมือที่มันอาจจะต้องเสียค่าสมัครรายเดือน หรือจ่ายเป็นเครดิตเล็กน้อย อาทิเช่น เครื่องมือการฝัง keyword แบบ auto เครื่องมือในการ rename ในการ upscale คลิกเดียวจบสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะมาอัปเดตให้อีกแน่นอนในคลิปถัดไป เพราะว่าผมเนี่ยยังมีอีกหลายเครื่องมือนะครับที่สามารถมาช่วยลดขั้นตอนในการทำงานส่วน Auto Gen ซึ่งผมแอบกระซิบว่าตัวเนี้ยผมได้มีการขอส่วนลดพิเศษแล้วจากผู้พัฒนาครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมามอบส่วนลดให้สำหรับผู้ที่สนใจในคลิปถัดๆไปครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ ขอให้ทุกคนมีความสะดวกสบายขึ้นในการทำงาน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ